สวัสดีครับวันนี้พวกผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Selection Diversity นะครับ โดยสมาชิกกลุ่มก็จะมีดังนี้นะครับ นาย PIYATACH SINTHORN นางสาว สุภัชชา ผลฟักแฟง กับผมปัญจพัฒน์ พินซายครับ
นะครับสำหรับ Selection Diversity มันคืออะไร Selection Diversity คือเทคนิคที่ใช้ในการเลือกเสาสัญญาณที่มีคุณภาพสัญญาณที่ดีที่สุด จากหลายเสาสัญญาณในช่วงเวลานั้นๆ โดยผู้รับจะตรวจสอบความแรงของสัญญาณจากเสาอากาศแต่ละตัวอย่างต่อเนื่อง และเลือกเสาอากาศที่มี SNR หรืออัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนสูงที่สุด เทคนิคนี้จะช่วยลดผลกระทบจากการจางหายของสัญญาณหรือ fading และปรับปรุงคุณภาพสัญญาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักการการทำงานของ Selection Diversity Selection Diversity ทำงานโดยเลือกเสาสัญญาณที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นๆ จากเสาอากาศที่มีอยู่ ฝั่งรับจะตรวจสอบคุณภาพสัญญาณจากแต่ละเสาสัญญาณอย่างต่อเนื่อง และเลือกเสาอากาศที่มี SNR สูงที่สุด เทคนิคนี้เป็นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพในการจัดการกับการจางหายของสัญญาณใน Selection Diversity จะมีการใช้เสาอากาศหลายตัวที่ฝั่งรับ ผู้รับจะวัดความแรงของสัญญาณจากแต่ละเสาอากาศอย่างต่อเนื่อง และเลือกเอาเสาสัญญาณที่มีความแรงของสัญญาณสูงสุดในขณะนั้น ข้อดีข้อเสียของ Selection Diversity ข้อดีของ Selection Diversity ความเรียบง่าย การใช้เทคนิคที่ไม่ต้องการการประมวลผลสัญญาณที่ซับซ้อนจึงง่ายต่อการนำไปใช้งาน ผลกระทบจากการจางหายของสัญญาณ จากการเลือกเสาอากาศที่มีคุณภาพดีที่สุดในช่วงเวลานั้น อาจช่วยลดผลกระทบจากการจางหายได้ ข้อจำกัดของ Selection Diversity การพึ่งพาคุณภาพของเสาอากาศ ถ้าเสาอากาศทุกตัวมีสัญญาณที่มีคุณภาพต่ำ การเลือกเสาสัญญาณที่ดีที่สุดก็อาจไม่ได้ส่งผลดีอย่างที่ควรจะเป็น ไม่เหมาะสมในกรณีที่การจางหายเป็นแบบทั่วถึง ถ้าการจางหายของสัญญาณมีผลกระทบต่อเสาอากาศทุกตัวในลักษณะเดียวกัน เทคนิคนี้อาจจะไม่สามารถปรับปรุงคุณภาพสัญญาณได้มาก ประโยชน์ของ Selection Diversity การปรับปรุงคุณภาพสัญญาณ โดยการช่วยเลือกเสาอากาศที่มีสัญญาณที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งช่วยลดผลกระทบจากการจางหายหรือ fading และเพิ่มคุณภาพสัญญาณโดยรวม การใช้งานที่ง่าย ซึ่งเทคนิคที่มีความเรียบง่ายและไม่ต้องการการประมวลผลซับซ้อนช่วยให้การนำไปใช้งานในระบบต่างๆ ง่ายและสะดวก เพิ่มความน่าเชื่อถือด้วยการเลือกเสาอากาศที่มีสัญญาณที่ดีที่สุด การเชื่อมต่อจะมีความเสถียรและความน่าเชื่อถือได้มากขึ้น ประหยัดทรัพยากรไม่ต้องการการประมวลผลสูงและสามารถใช้ได้ในระบบที่มีข้อจำกัดในด้านพลังงานหรือทรัพยากร เหมาะสมในสถานการณ์ที่การจางหายเป็นอิสระ เมื่อการจางหายของสัญญาณระหว่างเสาอากาศไม่สัมพันธ์กันเทคนิคนี้สามารถใช้ได้ดี และเพิ่มประสิทธิภาพการรับสัญญาณ
โดย Background ของ Selection Diversity หรือที่มาของ Selection Diversity นะครับ ก็จะมีเสาอากาศรับสัญญาณจำนวน n ตัวและเสาอากาศส่งจำนวน 1 ตัว ซึ่งช่องสัญญาณจะเป็นแบบ Flat Fading หรือถ้าเป็นคำในคำง่ายๆก็จะหมายถึงช่องสัญญาณหลายเส้นทาง Multi Path Channel มีแค่1ครับ ดังนั้นกระบวนการ Convolution จะลดลงเหลือแค่การคูณแบบง่ายๆ ช่องสัญญาณที่แต่ละเสาอากาศรับนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบสุ่มตามเวลาสำหรับอากาศรับ หรือ I ยกกำลัง th แต่ละตัวสัญญาณที่ส่งจะถูกคูณด้วย hi เชิงเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบสุ่มเนื่องจากช่องสัญญาณที่พิจารณาแบบ relay channel ส่วนจริงและส่วนจินตภาพของจำนวนเชิงซ้อนนี้จะกระจายตามกฎเกาเซียน โดยมีค่าเฉลี่ยเป็น0และความแปรปรวนคือ1/2ครับ ช่องสัญญาณที่ประสบโดยแต่ละเสาอากาศรับนั้นเป็นอิสระจากช่องสัญญาณที่เป็นประสบโดยเสาอากาศรับตัวอื่น โดยในแต่ละเสาอากาศรับสัญญาณรบกวนมีฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นแบบเกาเซียน โดยมีการกระจายตามฟังก์ชัน โดยจะมีสมการด้านล่าง สมการดังข้างล่างนี้ครับ ซึ่งสัญญาณรบกวนที่เสาอากาศรับแต่ละตัวจะเป็นอิสระจากสัญญาณรบกวนที่เสาอากาศรับตัวอื่นๆ ที่เสาอากาศรับตัวอื่น ช่องสัญญาณ HI จะถูกทราบที่ฝั่งรับ ตัวอย่างเช่น ในเสาอากาศรับตัวนั้น การทำ equalization จะดำเนินการที่ฝั่งรับ โดยการหาสัญญาณจากที่ได้รับด้วยค่า yi โดยสมการข้างล่างจะมีดังนี้ครับ โดยที่สมการสัญญาณ Ni เท่ากับ Ni ส่วน Hi คือสัญญาณรบกวนที่เพิ่มเข้ามาจะถูกขยายตามค่าสัมประสิทธิ์ของช่องสัญญาณ Channel Coefficient ครับ เมื่อมีช่องสัญญาณ HI พลังงานบิตต่ออัตราส่วนเสียงรบกวนทันทีที่เสาอากาศรับ I ยกกำลัง TH คือ HI absolute absolute HI กำลังสอง EB ส่วน N O N 0เพื่อความสะดวกในสัญญากรให้กำหนด yi เท่ากับ absolute hi กำลังสองส่วน eb คูณ eb ส่วน n 0จากการอภิปรายเกี่ยวกับตัวแปรสุ่ม chi-square เราทราบว่าหาก hi เป็นตัวแปรสุ่มที่มีการกระจายตัวแบบเรเลแล้ว hi กำลังสองจะเป็นตัวแปรสุ่มที่มีการกระจายตัวแบบ chi-square ที่มีสององศาอิสระ ฟังก์ชันความหนาแน่นน่าจะเป็นของ yi โดยจะมีสมการดังข้างล่างนี้ครับ ความน่าจะ outage probability in selection diversity หรือก็คือความน่าจะเป็นของการขัดข้องใน selection diversity นะครับ ในการวิเคราะห์อัตราความผิดพลาดของ bit error rate เราจะพิจารณาความน่าจะเป็นของ i ยกกำลัง th การขัดข้อง outage probability ที่เสาอากาศรับก่อนความน่าจะเป็นของการขัดข้อง หมายถึงความน่าจะเป็นที่อัตราส่วนพลังงานต่อบิตสัญญาณรบกวนลดลงต่ำกว่าค่าที่กำหนด ความน่าจะเป็นของการขัดข้องที่ i ยกกำลัง th เสาอากาศรับ โดยจะมีสมการดังข้างล่างนี้ครับ โดยกำหนดให้ ys คือค่ากำหนดขั้นต่ำของอัตราส่วนพลังงานต่อบิตสัญญาณรบกวน ในกรณี n ตัว ความน่าจะเป็นที่อัตราส่วนพลังงานต่อสัญญาณรบกวนของทุกเสาอากาศรับจะต่ำกว่าค่าขีดจำกัด หรือ threshold ys โดยจะมีสมการดังข้างล่างนี้ครับ เมื่อ yn y 2ไปจนถึง yn ตัว อัตราส่วนพลังงานต่อบิตสัญญาณรบกวนของเสาอากาศรับตัวที่ 1 2 ไปจนถึงตัวที่ n ครับ เนื่องจากช่องสัญญาณของแต่ละเสาอากาศถือว่าเป็นอิสระต่อกัน ความน่าจะเป็นร่วมจึงเป็นผลคูณของความน่าจะเป็นของแต่ละตัวจากกัน ของแต่ละตัวแยกจากกัน โดยจะมีสมการดังข้างล่างนี้ครับ ซึ่งจากสมการจะมีความหมายว่า ด้วยเสาอากาศรับสัญญาณ 2 เสา อัตราส่วนพลังงานบิตต่อสัญญาณรบกวนที่มีประสิทธิภาพคือ 1.5 เท่า ด้วยเสาอากาศรับสัญญาณ 3 เสา อัตราส่วนพลังงานบิตต่อเสียงรบกวนที่มีประสิทธิภาพคือ 1.833 เท่า ด้วยเสาอากาศรับสัญญาณ 4 เสา อัตราส่วนพลังงานบิตต่อสัญญาณรบกวนที่มีประสิทธิภาพคือ 2 เท่า ซึ่งในการใช้เทคนิคนี้การเลือกความหลากหลายหรือ Selection Diversity จะเห็นได้ว่าการปรับปรุงค่า SNR ที่มีประสิทธิภาพไม่ได้เพิ่มขึ้นในลักษณะเชิงเส้นเมื่อจำนวนเสาอากาศรับเพิ่มขึ้นผลตอบแทนจะลดลงเรื่อยๆ หรือ diminishing return ต่อไปก็จะเป็นโค้ดของ Outage Probability in Selection Diversity นะครับ
จะอธิบายโค้ดที่เป็นโค้ดแสดงดังกราฟนี้นะคะ ก็คือกราฟของ SNR ของ selection นะคะ อย่างแรกนะคะบรรทัด 1 กับบรรทัด 2 ก็จะเป็นบรรทัดการเคลียร์หน้าจอแล้วก็เคลียร์ memory นะคะ ส่วนบรรทัดที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นบรรทัดที่บอกถึงจำนวนบิตที่ใช้ส่งนะคะ ก็คือมี 10,000 บิตค่ะ ต่อมาก็เป็นฝั่งส่งนะคะ ซึ่งเราจะส่งแบบ BPSK นะคะ ซึ่งเราจะกำหนดตัวแปร IP โดยใช้ฟังก์ชันของแกนในการสุ่มตัว 0 กับ 1 ออกมานะคะ โดยเมื่อเราได้ 0 กับ 1 แล้วเนี่ย เราจะเปลี่ยน 0 กับ 1 ให้เป็นลบ 1 กับตัว 1 นะคะ โดยเก็บไว้ที่ตัวแปรของ s ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น NRX นะคะ NRX ก็คือจำนวนของเสารับค่ะ ก็คือมีตั้งแต่ 1 ถึง 20 ตัวนะคะ ต่อมาก็คือ EBN 0นะคะ ก็คือการกำหนด EBN 0เนี่ยให้อยู่ที่ 25 dB ค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะเริ่มการวนลูปนะคะ โดยลูปแรกนะคะ เราจะใช้ลูปของตั้งแต่ 1 ถึง NRX ก็คือตั้งแต่ 1 ถึง 20 นะคะ เป็นลูปของเสารับสัญญาณนะคะ ซึ่งลูปในของเสารับสัญญาณเนี่ยจะมีลูปที่วนตั้งแต่ 1 ถึง 25 ก็คือลูปของลูปวน EBN 0 นะคะ ซึ่งในลูปของ EBN 0 เนี่ยเราจะมีตัวแปร n นะคะ ก็คือเป็นตัวแปรของสัญญาณรบกวนนะคะ ซึ่งเราจะใช้สัญญาณรบกวนแบบ white Gaussian noise นะคะ ต่อมานะคะก็คือช่องสัญญาณนะคะ เราจะใช้ช่องสัญญาณที่เรียกว่า rewrite channel นะคะ เมื่อเราได้ noise กับช่องสัญญาณเนี่ยเราก็จะส่งข้อมูลค่ะ โดยที่เราจะกำหนดตัวแปรแรกนะคะ ก็คือตัวแปร SD นะคะ ซึ่ง SD นะคะเป็นการทำสำเนาสัญญาณ S นะคะ ให้มีขนาดเท่ากับจำนวนของเสาสัญญาณค่ะ ก็คือทำตัวแปร S ตัวนี้ค่ะ ให้มีขนาดเท่ากับ SRX นะคะ ต่อมาค่ะก็คือ Y นะคะก็คือสัญญาณที่เราได้รับนะคะ โดยที่เราจะเอาช่องสัญญาณนะคะ คูณกับตัวแปร SD แล้วเราก็จะบวกเพิ่มสัญญาณรบกวนเข้าไปนะคะ ตามลำดับของ EBN0 ค่ะ เมื่อเราได้สัญญาณที่เรารับสัญญาณที่ได้แล้วค่ะ เราจะไปวิเคราะห์หาพลังงานของแต่ละเสาสัญญาณค่ะ โดยเราจะใช้ตัวแปรที่เรียกว่า H power นะคะ ซึ่งใน H power นะคะก็จะมีช่องสัญญาณคูณกับช่องสัญญาณที่เป็น conjugate นะคะ แล้วก็ใส่ absolute เข้าไปนะคะ เพราะว่าค่าที่คำนวณเนี่ยเป็นเชิงซ้อนนะคะ ต่อมาคะเราจะค้นหาเสาสัญญาณที่ดีที่สุดนะคะ โดยที่เราจะใช้การค้นหาแบบ matrix นะคะ โดยเราจะใช้ตัวแปรของตัวค่าใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า max นะคะ ก็คือหาเสาสัญญาณที่มีพลังงานสูงสุดนะคะ ซึ่งตัวแปร r ตัวนี้ค่ะ แปลว่า row ก็คือแต่ละแถวนะคะ แล้วเมื่อเราได้ต่อมาค่ะก็จะเป็นตัวแปร h max vel mat นะคะ ก็คือทำสำเนาของ h max vel mat อันนี้นะคะ ให้อยู่ในรูป matrix ค่ะ ต่อมานะคะก็คือเลือกข้อมูลจากเสาสัญญาณที่ดีที่สุดนะคะ โดยตัวแปรแรกนะคะก็คือ y cell นะคะ ก็คือข้อมูลที่ได้รับจากเสาสัญญาณที่ดีที่สุดนะคะ ส่วนตัวแปร h cell ก็คือค่าช่องสัญญาณที่ดีที่สุดค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลที่ดีที่สุดนะคะ เราก็จะไปคำนวณค่า SNR ที่ได้จริงกับทางทฤษฎีนะคะ ซึ่งบรรทัดนี้นะคะก็จะเป็นค่า SNR ที่ได้จากการจำลองนะคะ ก็คือจะใช้ฟังก์ชันของ mean นะคะ ซึ่งใน mean นะคะก็คือการเอา h cell ตัวนี้นะคะ คูณกับ conjugate h cell ซึ่งเราจะเอาแต่ค่าจริงเท่านั้นค่ะ ไม่เอาค่าเชิงซ้อนแล้วก็มาหาค่าเฉลี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว SNR ของการซิมนะคะ ส่วน SNR ตามทฤษฎีนะคะ ก็คือการหาผลรวมก็คือผลรวมแต่ 1 หารด้วยค่า 1 ถึง SRX นะคะ ก็คือเป็นบรรทัดนี้ก็จะเป็นค่า SNR ตามทฤษฎีค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการวาดกราฟนะคะ โดยตัวแปร x ของเรานะคะ ก็จะกำหนดเป็นจำนวนของเสารับสัญญาณนะคะ ส่วนค่าอันนี้นะคะ ก็คือการเปลี่ยนค่าที่ได้จากการซิมนะคะ ให้เป็นหน่วย dB ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นค่าที่ได้จากทฤษฎีให้เป็นหน่วย dB เหมือนกันค่ะ ส่วนบรรทัดนี้ 44 ถึง 64 อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการวาดกราฟที่เคยเรียนในห้องแล้วค่ะ ก็คือจะมีการพอตกราฟที่เป็นพอตกราฟส่วนของซิมกับส่วนของทฤษฎีนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะเราก็จะได้เป็นกราฟแบบนี้ค่ะ
Bit Error Probability with Selection Diversity ความน่าจะเป็นของข้อผิดพลาดของบิต เมื่อใช้เทคนิคการเลือกความหลากหลาย Selection Diversity เมื่ออัตราส่วนพลังงานต่อบิตต่อสัญญาณรบกวนเป็น EB ส่วนด้วย N0 อัตราความผิดพลาดของบิตสำหรับ BPSK ในช่องสัญญาณ AWGN โดยสามารถคำนวณโดยใช้สูตรด้านล่าง โดยที่อัตราส่วนพลังงานต่อบิตต่อสัญญาณรบกวนที่มีประสิทธิภาพเมื่อใช้เทคนิคการเลือก Y อัตราความผิดพลาดของบิตรวมทั้งหมดจะเป็นอินทิกรัลของ BER แบบมีเงื่อนไขที่รวมเข้ากับค่าที่ y โดยจะมีสมการดังข้างล่างนี้ครับ โมเดลจำลอง BER จะสร้างลำดับไบนารีแบบสุ่มของค่าบวก1และลบ1คูณสัญลักษณ์กับช่องสัญญาณ และเพิ่มสัญญาณรบกวนเกาเซียนสีขาว ที่ตัวรับสัญญาณค้นหาเส้นทางรับที่มีกำลังสูงสุด เลือกเส้นทางรับนั้นแล้วทำการปรับให้เท่ากัน โดยหารสัญลักษณ์ที่ได้รับกับค่าช่องสัญญาณที่ทราบ ทำการถอดรหัสการตัดสินใจอย่างหนักและนับจำนวนบิตที่ผิดพลาด ทำซ้ำสำหรับหลายค่าของ SNR และพลอตผลลัพธ์ของการจำลองการเปรียบเทียบกับผลเชิงทฤษฎีครับ โค้ดของโมเดลจำลอง BER ตามนี้ครับ
จะอธิบายโค้ดส่วนที่ 2 นะคะ ที่จะได้กราฟดังรูปนี้นะคะ ก็คือกราฟที่เป็น bit error rate เปรียบเทียบกับ EB ส่วน N0 นะคะ ชื่อกราฟก็คือ BER for BPSK modulation with Selection Diversity in Rewrite Channel นะคะ โดยที่บรรทัดที่ 2 กับบรรทัดที่ 3 ของเรานะคะ ก็จะเป็นการเคลียร์ memory เคลียร์หน้าจอนะคะ ต่อมาค่ะก็คือบรรทัดที่ 4 ก็จะเป็นจำนวนบิตที่เราใช้ส่งนะคะ ก็คือมีจำนวน 1 ล้านบิตนะคะ ต่อมาค่ะบรรทัดที่6ถึง8นะคะ จะเป็นบรรทัดการส่งข้อมูลค่ะ ซึ่งเราจะใช้การส่งแบบ BPSK modulation นะคะ โดยกำหนดตัวแปร IP ที่ใช้ฟังก์ชันแกนนะคะ เป็นการสุ่มตัว 0 กับ 1 ออกมานะคะ เมื่อเราได้ 0 กับ 1 ออกมา เราก็จะเปลี่ยน 0 เป็นลบ 1 แล้วก็ 1 ไว้คนเดิมนะคะ ซึ่งค่านี้เนี่ยเราจะเก็บไว้ในตัวแปรของ s ค่ะ เมื่อต่อมาค่ะก็จะเป็น 10 กับ 11 นะคะ 10 ก็คือจำนวนของเสารับสัญญาณนะคะ ก็คือมี 2 เสารับสัญญาณค่ะ บรรทัดที่ 11 นะคะ ก็จะเป็น EB ส่วนด้วย N0 นะคะ ซึ่งเราจะกำหนดไว้เป็นในหน่วย dB ก็คือ 0 ถึง 35 dB ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น NERR นะคะ N มันก็คือ N error ของเรานะคะ ซึ่งจะไว้เก็บจำนวนข้อผิดพลาดในการถอดรหัสของแต่ละ EB ส่วน N0 ค่ะ ต่อมาค่ะบรรทัดที่ 16 เนี่ย เราก็จะวนอย่างแรกนะคะ ลูปแรกของเราก็จะเป็นลูปที่วนตามจำนวนของเสารับสัญญาณค่ะ ส่วนที่ลูปที่ 2 ข้างในของลูปเสารับสัญญาณก็คือลูปของ EB ส่วน N0 นะคะ ซึ่งในลูปนี้นะคะ เราก็จะมีตัวค่า n นะคะ ก็คือตัว noise ของเราค่ะ ซึ่งเราจะใช้เป็น white Gaussian noise ค่ะ ส่วนช่องสัญญาณของเรานะคะ ก็จะส่งผ่านช่องสัญญาณ rewrite channel นะคะ เมื่อเราได้ noise กับช่องสัญญาณมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูว่าเรารับสัญญาณอะไรได้นะคะ อย่างแรกนะคะ ตัวแปรแรก SD นะคะ SD ตัวนี้ก็จะเหมือนกับโค้ดชุดแรกค่ะ โดยการทำให้ S นะคะ กลายเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเป็นตามในวงเล็บนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวสัญญาณที่เราได้รับนะคะ สัญญาณที่เราได้รับก็คือเอา H นะคะ ช่องสัญญาณคูณกับ SD ค่ะ แล้วบวกเพิ่มสัญญาณรบกวนนะคะ ให้มันเหมาะสมกับค่า EB ส่วน N 0ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะไปเลือกเสาอากาศที่ดีที่สุดค่ะส่วนโดยการอย่างแรกก็คือการคำนวณหาพลังงานของช่องสัญญาณ H นะคะ โดยจะใช้สูตรเป็นคือ H คูณกับ H conjugate นะคะ แล้วก็ใส่ absolute ปิดไปนะคะ เพราะว่าค่า H เนี่ยเป็นค่าจำนวนเชิงซ้อนค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะไปหาค่าสูงสุดของ H power ในแต่ละคอลัมน์นะคะ ก็คือตัวบรรทัดนี้ค่ะ โดย IND ตัวนี้นะคะจะเป็นเก็บค่าดัชนีของเสาอากาศที่มีพลังงานมากที่สุดค่ะ ต่อมานะคะเราก็ทำให้ H Maxwell ตัวนี้นะคะ มีขนาดเดียวกับ H power ค่ะ โดยเราจะใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่ากรนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเหมือนชุดแรกเลยก็คือการหา y และ h ที่มาจากเสาอากาศที่มีพลังงานมากที่สุดนะคะ เมื่อเราได้เสาอากาศที่มีเมื่อเราได้ y กับ h ที่มาจากเสาอากาศที่ดีที่สุดต่อมาค่ะ เราก็จะมาคำนวณ equalization ของและ demodulation นะคะ จะทำการบรรทัดแรกนะคะ ก็คือการหารสัญญาณที่รับมานะคะ ก็คือ H cell นะคะ ด้วยค่ากำลังขยายของช่องสัญญาณก็คือแป๊บนึงนะคะการหารสัญญาณที่ได้รับมาก็คือ y cell นะคะ โดยการหารโดยค่ากำลังขยายของช่องสัญญาณก็คือ H cell นะคะ เพื่อคืนค่าข้อมูลให้กลับมาใกล้-1หรือว่า 1 ค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็น IP hat อันนี้นะคะ IP hat อันนี้ก็คือถ้าค่า y hat นะคะ เป็นบวกเนี่ย เป็นบวก ถ้าค่า Y hat เป็นบวกให้เป็น 1 และถ้าไม่เป็นบวกเราก็จะให้เป็น 0 ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นบรรทัดนี้ก็คือการคำนวณ bit error rate นะคะ โดยการเปรียบเทียบค่าที่ส่งมานะคะ ก็คือ IP กับค่าที่ถอดรหัสก็คือ IP hat นะคะ และนับข้อผิดพลาดค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดที่ 53 นะคะ ก็จะเป็นการคำนวณ bit error rate เลยค่ะ ก็คือการเอาจำนวนบิตผิดนะคะ หารด้วยจำนวนบิตทั้งหมดที่ส่งนะคะ ต่อมาก็จะเป็นEB ส่วน EB N0 len อันนี้ก็คือแปลงค่า EB ส่วน N0 จาก dB นะคะ ให้เป็นค่าลอการิทึมฐาน 10 ค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าคำนวณbit error rate ตามทฤษฎีนะคะ ตามทฤษฎีที่มีค่าเสาที่มีเสารับสัญญาณเป็น 1 แล้วก็เสารับสัญญาณที่
ต่อไปก็จะเป็นสรุปผลนะครับ ซึ่งการทดลองนี้แสดงให้เห็นว่าการใช้ Selection Diversity สามารถช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบสื่อสารในช่องสัญญาณ Relay Fading ได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยหลักการของ Selection Diversity นั้นคือการเลือกเส้นทางที่มีพลังงานสูงสุดเพื่อใช้ในการรับสัญญาณ ซึ่งช่วยลดผลกระทบจากการ fading และทำให้ค่าผิดพลาดของบิตหรือ BER ลดลง จากผลการทดลองพบว่าในกรณีที่ใช้เสาอากาศเพียงเสาเดียว อัตราความผิดพลาดของบิตจะมีค่าสูงมาก เนื่องจากไม่มีความสามารถในการจัดการสัญญาณที่ถูกลดทอนจากการ fading อย่างไรก็ตาม เมื่อเพิ่มจำนวนเสาอากาศรับเป็น2ตำแหน่ง ระบบสามารถเลือกเส้นทางที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด ส่งผลให้ค่าความผิดพลาดของบิตลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเพิ่มจำนวนเสาอากาศเป็น 3 และ 4 ตำแหน่งตามลำดับ ค่าความผิดพลาดของบิตลดลงอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่า Selection Diversity นั้นสามารถช่วยเพิ่ม Coding Gain ทำให้ BER ลดลงในทุกช่วงของ SNR แต่อย่างไรก็ตาม เทคนิคนี้หรือเทคนิค Selection Diversity นั้นมีข้อจำกัด เช่น ใช้ได้ดีเมื่อมีเสาอากาศที่แยกจากกันพอสมควร และมักถูกแทนที่ด้วยเทคนิคที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า เช่น Maximal Ratio Combining หรือ MRC ในระบบการสื่อสารสมัยใหม่ครับ กลุ่มของผมก็ขอจบการเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ